สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะครับที่ฟาร์ม MU-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะพามาแนวการแต่งรถนะฮะ MU-X อันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ 4x4 สายลุยเลยฮะอันนี้เรียกว่าสายลุยเลยนะครับ อันนี้แนะนำก่อนนะครับเป็น MU-X Ultimate 3,000 4x4 4x4 คันนี้เป็น 4 wheel นะครับ สีน้ำตาล น้ำตาลช็อกโกแลตนะฮะน้าแป๊ะเรียก อันนี้อันดับแรกเลยนะครับ ฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงนะฮะ ของนักมลนะฮะ KM Racing นะครับ ทรง A นะฮะ อันนี้ทรง A ทรง A แล้วก็สเกิร์ต คันนี้สเกิร์ตเนี่ยจัดชุดเต็มนะครับ 21 ชิ้นของคาโต้นะครับอันนี้สเกิร์ตหน้านะ มีกุ้นแดงนะครับ มีเล่นลายนะครับ และอันนี้กระจังหน้ามีเส้นตัดสีแดงครับ อันนี้ของคาโต้นะฮะ อันนี้ 21 ชิ้นนะ มีโปรโมชั่นนะฮะ สนใจทัก inbox หาน้าแป๊ะได้นะครับ อันนี้แนวทางการแต่งสายซิ่งสายลุยนะครับ เดี๋ยวไปด้านนี้นะครับ และอันนี้เป็นคิ้วนะฮะของชุดของคาโต้นะครับ อันนี้ยางกับแม็กนะฮะ ยางอันนี้เป็นสายลุยเลยนะฮะ ยางโตโยไทยนะฮะ RT นะฮะ 265 60 18 นะครับ 18 นิ้วนะฮะของโตโยไทยและอันนี้เป็นงานล้อเบานะของเลนโซนะครับเลนโซแวนนอม6อันนี้จะมีจุกสีแดงเลยนะครับแวนนอม6อันนี้ล้อเบาก็คือถ้ารุดใส่ล้อเบาแล้วเนี่ยแรงส่งที่ขึ้นไปที่พวงมาลัยอ่ะมันจะทำให้เบาควบคุมได้ง่าย เป็นของเลนโซแท้นะครับ อันนี้ทำที่นักกมลการยางนะครับ แล้วก็จัดด้วยโช้ค Profender นะครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับ 47,000 บาทนะโช้คของ Profender พร้อมโหลดนะฮะ จะมีชุดสปริงโหลดเลย หน้าลงนิ้วครึ่งนะฮะ หลังลง 2 นิ้วนะฮะ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้ว จะพอดี แต่ 4 wheel เนี่ยจะลงไม่เหมือน4คูณ2นะฮะ จะลงได้นิ้วหนึ่ง ลงได้อย่างละหน่อย แต่ว่ามันก็ดูเข้าสเปคเขาพอดี สวยงามครับอันนี้มีนะ อันนี้คาโต้นะครับ อันนี้เป็นกาบข้างนะฮะ เล่นสีแดงตัดกับสีน้ำตาลนะครับ และอันนี้ก็หุ้มบันไดนะครับ และคันนี้ผมแนะนำอีกเรื่อง wrap หลังคาด้วยนะครับ อันนี้ wrap หลังคา อันนี้เพื่อนสมาชิกสั่งเลย wrap หลังคาเรียบร้อยดำนะฮะ น้ำตาลคาดดำไม่ค่อยเห็นนะฮะ ส่วนมากจะเห็นแต่สีขาว อันนี้ 4x4 อันนี้เป็นยางเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นดูด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็งานเบาเหมือนกัน เลนโซ่แท้นะครับ เดี๋ยวให้น้องแคทเอาข้างล่างก่อนเลยนะครับเป็นซับแข้งนะฮะ ไม่ยวบไม่ย้อยก็คือดีขึ้นนะฮะ การขับดีขึ้นลงสะพานก็ไม่ยวบไม่ย้อย แล้วก็เกาะถนนเข้าโค้งได้เป็นร้อยครับ และนี้ไว้ลุยเลยนี่ฮะ 4WD 4 wheel นะฮะ รุ่นนี้อยู่ในชุดโปรของเขานะครับ ชุดของคาโต้นะฮะ มีคาดเอว มีไฟนะ เปิดไฟหรี่ติดเลยนะครับเนี่ยติดเลยไฟ แล้วมีกันรอยท้ายนะครับ กันรอยท้าย แล้วก็สเกิร์ตหลังนะสเกิร์ตหลังเนี่ย ท่อหลอกเป็นท่อเหลี่ยมนะครับ สวยงามนะครับ ท่อเหลี่ยมนะฮะ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์บน สปอยเลอร์นี่เป็นสีดำ หุ้มเข้าไปเลยนะหุ้มเข้าไปเลย คาโต้นี่ใส่ได้ทุกสีนะฮะถ้ารถ MU-X ก็สีรุ่นไหนก็ใส่ตามนั้นได้เลย ถ้าเป็นรถสีขาวนะฮะคาดเอวก็สีขาวขาวมุกนะฮะ ดูก็จะสปอร์ตขึ้นแล้ว ลุยลุยเลยฮะคันนี้สายซิ่งสายลุยนะครับ นะดูรอบคันอีกทีค่อยโพส ยางโตโย่นี่จะสวยงามนะฮะ จะมีตัวหนังสือเป็นสีขาวเงียบนะฮะมีคุณลูกค้าถามมีเพื่อนสมาชิกถามว่า ขับแล้วเงียบไหมนุ่มไหมนุ่มครับเงียบ เงียบแล้วก็ ขับสบายนะครับ ไม่กระด้าง แล้วก็นี่จบด้วยฝา Kevlar นะฮะ KM Racing ของ นักมลนะฮะ KM Racing ทรง A ก็ประมาณนี้นะครับการแต่ง นี่ประมาณนี้ ถ้าสนใจนะฮะ inbox หาน้าแป๊ะได้นะครับ น้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะฮะ 099 515 9263 ไว้ พบกันคลิปถัดไปนะครับยังไงน้าแป๊ะฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวน้าแป๊ะจะลงไปใน YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยยังไงฝากไว้ด้วยนะครับมีอะไรสายตรงหาน้าแป๊ะได้นะฮะอยากได้ข้อมูลแต่งสายลุยคันนี้เพิ่มเติมนะฮะ โทรเข้ามาได้หรือ inbox เข้ามาได้นะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ